สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ตอนนี้ช่องของผมได้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ในราคา 20 บาทเองนะ แต่ว่าแถมสติกเกอร์ด้วย แล้วก็คลิปสิทธิพิเศษที่ดูเท่านั้น ไม่ก็จะเป็นคลิป story หรือคลิปอะไรต่างๆ ทุกคนสามารถไป ลองซื้อได้นะครับภายในราคา 20 บาทเอง
Cover up her pain, cut her woes away. 'Cause cover girls don't cry after their face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh.
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kingjasdax TV กันอีกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว addon กันอีกนะครับ เย่ซึ่งมันจะเป็นยังไงกันนะครับ เอาละงั้นมาดู addon กันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงกันนะครับ มันก็จะมีตามนี้นะ ซึ่งมันก็คือ addon ของ Mask Rider Drive เองนะ อันนี้คือ Driver ของ Drive นะ แล้วก็อันนี้คือ Driver ของ Mask นะ อันนี้คือ driver ของเซเซอร์เนาะ ก็จะมีตามเนี้ยนะ ถึงมันจะมีแค่ 3 อย่าง แต่ก็ มันก็มีลูกเล่นเยอะพอตัวอยู่นะ เอาละงั้นจะดูอันไหนก่อนดีก็จะเป็นของ Mask Rider Drive เองนะ คือถ้าจะแปลงร่างเนี่ย มันก็จะเลือกรถ ที่ต้องการอ่ะนะ มันก็จะมี ซิปคาร์ของไดสปีดแล้วก็ไดไฟเออร์แล้วก็ไดสไตล์แล้วก็ไดซาโดเนาะแต่ไม่ใช่มีแค่นั้นนะ นี่มันก็สลับ ได้ด้วยนะ นี่ แล้วก็มีซิปคาร์ CA เนาะแล้วก็มีซิปคาร์ไอ้ฮันเตอร์แล้วก็จะมีซิปคาร์เวกัสเนาะแล้วก็มีซิปคาร์ Y นะ ก็ตามเนี่ยนะงั้นแปลงร่างเป็นซิปคาร์ไดสปีดแล้วกันนะ
Derive! Type Speed!
มาสเดอร์ไดมันก็จะมีตามนี้เนาะ อันนี้มันก็คือดาบพวงมาลัยเนาะ ซึ่งมันก็จะมี Attack Damage อยู่ที่ 10 นะ มันก็ถือว่าแรงอยู่นะ เอาละดูจากมุมมองปกติก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูมุมมองการต่อสู้กันนะข้างหน้า มันก็เหมือนการตีปกตินะ งั้นมาดูซิปคาไฟเออร์ดีกว่านะ
Ayakokan! Max Flare!
มันก็จะเป็นตามนี้เนาะมันก็แค่เปลี่ยนล้อรถอะนะ มันก็จะเปลี่ยนแบบให้รูปร่างแบบแปลกๆขึ้นเนาะ แต่ถ้าเวลาแปลงร่างแล้วมันก็จะมี skill อยู่ ซึ่งมันก็คือ skill หนึ่งนะ มันคือ skill ไฟเองนะ มันก็สามารถเผาศัตรูได้นะ แต่ก็มันก็มีการ reload อยู่นะ ตามนั้นนะ เอาละงั้นมาดูซิปคาสไตล์ดีกว่านะ
Ayakokan! Funky Spike!
โอ้ แปลกดีนะ มันก็มี skill ด้วยนะ skill นี้มันก็คือการปล่อยน้ำนี่เองนะ นี่ มันปล่อยน้ำ ก็อย่างเช่นถ้าเอามายิงใส่ซอมบี้อะ มันจะเป็นไง นี่ก็ตามเนี่ยนะ มันก็เหมือนยิงธนูนะ แต่มุมมองการยิงมันต่างกันอะนะ เขาน่าการแบบโดน player นะ นี่ ปล่อยน้ำในการฆ่าศัตรู มันก็จะเป็นตามเนี่ยนะ ถึงจะเก็บไอ้น้ำยังไงก็มันเก็บไม่ได้นะ คือมันจะหยุดอยู่กับที่ไงเออจริง เอาล่ะ งั้นมาดูซิปคาซาโดดีกว่านะ แปลงร่าง
Ayakokan! Midnight Shadow!
ส่วน skill มันก็อยู่ตรงนี้เนาะ <sighs> แต่มันอยู่ตรงอื่นจนได้ skill นี้มันสามารถทำอะไรได้หรอ มันก็สามารถทำให้แบบเนียน หรือทำให้แบบ monster มองไม่เห็นได้นะ ก็ตามนั้นนะ เหลือคือล่องหนนี่เอง แต่ถึงมันจะไม่ล่องหนก็เหอะ งั้นมาดูซิปคาอันนี้ดีกว่านะ
Ayakokan! Dimension Cab!
แต่ว่าล้อนี่มันสามารถทำอะไรได้หรอ มันก็สามารถแยกร่างได้นะ โอ้ย ตัวฉันขาด2ท่อน งั้นอีกทีดิ มันก็ตามเนี่ยนะ นี่เวลาคืนร่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอาละงั้นดูซิปคาฮันเตอร์ดีกว่านะ
Ayakokan! Justice Hunter!
อุ้ย ล้อตำรวจซะด้วย แต่ไอ้ตะแกรงนี้ไว้ทำอะไรเหรอ มันก็สามารถปาได้นะ งั้นมาลองปาใส่ซอมบี้กันนะ เอาฮึบ แต่เสียดายมี cooldown อยู่นะ ไม่มี attack damage นะ แต่ไอตะแกรงนี้มันก็สามารถทำให้ monster หยุดนิ่งได้นะ ก็ตามนี้นะ ความสามารถของ Zipcar อันนี้เนาะ เอื้อ สรุปก็คือหยุดได้แค่ชั่วคราว มันก็ถือว่าดีอยู่นะ Zipcar นี้ เอาละงั้นมาดู Zipcar อันถัดไปดีกว่านะ ซึ่งมันก็คือ Zipcar เวกัสดีกว่านะ
Ayakokan! Dream Vegas!
หวีอันนี้คือ เวกัสอะนะ มันก็จะเป็น กงล้อแบบสุ่มอะนะ สุ่มไอ้ดวงอะไรเงี้ย แต่แต่ละล้อเนี่ยมันมี skill อะไรบ้างเหรอ ก็ถ้าดูจากมุมมองหน้าแล้ว มันก็จะมีตามเนี่ยนะ นี่ เอาละงั้นมาคลิกอันสีแดงดีกว่านะ อันสีแดงเอาไว้แค่แบบเหมือนแค่ปลานะ แต่ว่ามันก็มี cooldown อยู่นะ พูดตรงๆนะ มันมี cooldown อยู่ ถือว่า cooldown ช้าพอตัวอยู่นะ งั้นมาปาใส่ซอมบี้กันนะ ว่าจะเป็นไง วิ มันติดพิษซะด้วย มันก็ตามเนี่ยนะ เอาละงั้นมาดู skill 2ดีกว่านะ เนี่ย ถ้ากดแล้ว มันก็จะมีตามเนี่ยนะ แต่เหรียญอันนี้เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้หรอ ซึ่งความสามารถก็คือ สุ่ม item นี่เอง นี่ ตอนนี้ฉันได้แค่เศษไฟอะนะ ซึ่งเป็นของที่เกลือมาก เอาจริง ถ้าดวงดีเนี่ย อาจจะได้แอปเปิลทองก็ได้นะ พูดจริง อันนี้คือเกลือแบบชั้นดี แล้วก็เสกอีกที เนี่ย มันมีการให้สุ่มของ รอบนี้3เหรอ นี่มัน drop แอปเปิลทองด้วย มันก็ตามเนี่ยนะ ก็ถือว่าฉันมีดวงอยู่นะ เอาละงั้นมาดู Zipcar Y ดีกว่านะ
Drive! Type Wild!
แต่ Zipcar อันนี้มันช่วยอะไรเหรอ ก็ไม่ช่วยอะไรมากหรอกนะ ก็แค่แบบเหมือนว่าเพิ่มแบบความแข็งแกร่งขึ้น หรือถึกขึ้นอ่ะนะ ดูจากเลือดนี่สิ มันก็เพิ่มประมาณ5หลอดอ่ะนะ มันก็แค่เพิ่มความถึกขึ้นเฉยๆนะ ก็ตามนี้นะ แต่ไม่ใช่มีแค่นั้นนะของได งั้นแปลงร่างเป็นตัวเอกกันนะเอาละงั้นมาดูร่างถัดไปดีกว่านะ ร่างถัดไปก็ มันก็จะมีตามเนี่ยนะเอาละงั้นมาดูซิปคาเทคนิคดีกว่านะ
Drive Type Technique.
ซิปคาเทคนิคเนี่ย ความสามารถก็คือ เนี่ยถ้าเวลาถือเนี่ย เดี๋ยวขอเสกซอมบี้ก่อนนะ นี่ ถ้าใช้ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวอีกทีดิ แต่ว่ามันก็ยิงไกลๆได้อยู่นะอย่างเช่นแบบนี้ยิงที่พื้น เนี่ย ซิปคาเทคนิคเนี่ยคือถ้าเวลายิงที่พื้นอะไรเนี้ยมันก็จะระเบิดทันทีนะ แต่ตะกี้ยิงใส่ซอมบี้มันก็ไม่ระเบิดเลยนะ เอาตรง เอาละงั้นมาคือสภาพดีกว่านะให้มันเหมือนเดิม จึ๊บ เอาละงั้นมาดู ซิปคาไดฟลอริดาดีกว่านะ
Drive Type Formula.
นี่ ร่างฟลอริดามันก็จะเป็นตามนี้นะเอาละงั้นมาเสกซอมบี้กันนะ เอาละถ้ายิงมันจะเป็นยังไง นี่มันก็จะปล่อยคลื่นเสียงด้วยของไอ <laughs> เหมือนของวาร์เดนนะเนี่ย มันก็จะมีท่าทางการยิงด้วย งั้นอีกทีดิ 1 2 3 แตกเลย เฮ้ยแต่ก็ cooldown อยู่นะ เอาล่ะงั้นมาดู skill นี้ดีกว่านะปึ๊บ โอ้ยโอ้ยติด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  skill นี้มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ใช้แล้วมันกดแบบดำดินเลยนะ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แบบสามารถอ้อมได้อย่างนี้ นี่ เนี่ยคืออย่าเล็งตรงดีดีกว่านะ เนี่ยต้องเล็งดีๆด้วยอะ แล้วก็ยิง ปิ้ว แบบนี้นะ ร่างไดฟลอริดาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าเสียดายอย่างนี้นะ มันไม่มีร่างไดขั้นสุดยอดเลยนะ แต่ก็ ร่างทั้งหมดของไดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูมาสค์ไรเดอร์มักดีกว่านะ ว่ามันจะเป็นยังไง
It's time for super action!
นี่ ไดเวอร์มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเอาละแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์มักกันนะ
Rise イダーマッハ
มาสไรเดอร์มักก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนอาวุธเหรอ ไม่มี ก็ตามเนี้ยสำหรับร่างมาสไรเดอร์มักนะ เอาละงั้นมาดูร่างถัดไปของมาสไรเดอร์มักดีกว่านะ เอาละงั้นมาดูซิปคาเดดฮีทดีกว่านะ
ライダーデッドヒート
คือร่างเดดฮีทเนี่ยมันสามารถกันไฟได้เนาะ มันก็จะเป็นตามเนี้ยนะ ร่างมาสเดอร์มักก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาละงั้นมาดูไดเวอร์ของเซสเซอร์ดีกว่านะ
俺はもう一度やり直す。
มีเสียงนักแสดงด้วย
ライダーチェイサー
ร่างของมาสไรเดอร์เซสเซอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็มีขวานในตำนานด้วยอะที่แบบฮุบไอ้ไดเวอร์แบบแตกกระจุยเลย <laughs> ก็มาสไรเดอร์เซสเซอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถึงมันอาจจะของอาจจะบางอย่างก็ไม่ค่อยครบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก็คนทำก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแหละนะ เอาละ add-on ของ Master Drive ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
タイヤ交換。
นี่แต่งร่างจากลา
Max Flare.
แล้วก็บ๊ายบายเด้อแหม
飛ばしるエクスタシー甘い夢を見せてマイスに指先で感じる泳ぐ電子の海インターネット悲しみ。